สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเพราะไรกองทัพของรัสเซียนั้น พวกเขาจึงจะไม่สามารถเอาชนะกองทัพของยูเครนได้ในสมรภูมิฤดูหนาวนี้ และกองทัพของโปแลนด์นั้น พวกเขาจะมีความสำคัญอย่างไรในเรื่องนี้ ซึ่งท่ามกลางความเงียบสงบของสนามรบในประเทศยูเครนณปัจจุบันจะดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างอย่างเชิง ดูท่าทีกันอยู่และการสู้รบที่สำคัญสำคัญในเมืองต่างๆนั้น อาจจะยังดูไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนมากนัก แต่ทว่าภายใต้ความเงียบสงบ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นต่างก็เชื่อว่า พายุลูกใหญ่คงจะกำลังก่อตัวขึ้นมาอย่างลับๆ และก็เป็นที่เชื่อกันเหลือเกินว่าอีกไม่นานนี้อาจจะเกิดการสู้รบกันครั้งใหญ่ขึ้น ในระหว่างช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นี้ และมันอาจจะเป็นสมรภูมิที่จะตัดสินชี้ชะตาบ้านเมืองของยูเครนนั้นจะย่อยยับหรือว่ายังคงอยู่ ซึ่งทางการของยูเครนเองพวกเขาก็จะแพ้ไม่ได้ครับ และประเทศพันธมิตรที่สำคัญอย่างโปแลนด์จะมีผลอย่างไรกับการสู้รบที่ใกล้จะเกิดขึ้นนี้ พันธมิตรในยามยากของยูเครนนั้น พวกเขาจะมีบทบาทอย่างไรในสงครามครั้งนี้ แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีว่าสงครามในฤดูหนาวนี้มันใกล้ที่จะคืบคลานเข้ามาถึงแล้ว โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้น ก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากว่ากองทัพรัสเซียพวกเขามีแผนการที่จะรุกรานยึดพื้นที่ของยูเครนเพิ่มเติมหรือไม่ครับซึ่งในระยะเวลาดังกล่าวนั้นก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าการฝึกกำลังพลสำรองต่างๆของกองทัพรัสเซียจะเสร็จสมบูรณ์พอดีครับ ทั้งนี้ก็จะทำให้พวกเขานั้นมีกำลังเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเป็นจำนวนมาก และนอกจากกำลังพลต่างๆแล้วยังจะมีการเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงการเสริมเสบียงอาหารเข้าไปยังแนวหน้าในประเทศยูเครนอีกด้วยทั้งนี้แอดมินก็คาดว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวกองทัพของรัสเซียพวกเขาอาจจะมีความพร้อมในการที่จะกลับมารุกรานยูเครนต่อไปก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในเรื่องนี้กองทัพของยูเครนพวกเขาก็จะไม่สามารถแพ้กองทัพของรัสเซียได้ เพราะถ้าหากว่ายูเครนแพ้ในสนามรบฤดูหนาวก็จะทำให้โมเมนตัมต่างๆของสงครามพลิกกลับไปยังฝั่งของรัสเซียอีกครั้งครับ นอกจากนี้ยังจะส่งผลกระทบร้ายแรงไปยังประเทศเคียงข้างอย่างประเทศโปแลนด์ ซึ่งเป็นหัวหอกหลักในการสนับสนุนกองทัพยูเครนตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของสงคราม ซึ่งทางโปแลนด์นั้นก็จะให้ทางยูเครนแพ้ไม่ได้เช่นกัน เพราะหากว่ากองทัพยูเครนแพ้สมรภูมิการรบต่อไป อาจจะเป็นที่บ้านของโปแลนด์ก็เป็นไปได้ครับทั้งนี้ในช่วงต้นของสงครามประเทศโปแลนด์นั้นพวกเขาก็ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังประเทศยูเครนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการส่งความช่วยเหลือทางด้านการทหารเช่นการบริจาครถถังยานเกราะและอาวุธหนักต่างๆเป็นจำนวนมากนอกจากนี้กองทัพโปแลนด์นั้นพวกเขายังได้ส่งทหารอาสาเข้าไปช่วยกองทหารยูเครนทำการต่อต้านผู้รุกรานจากกองทัพรัสเซียอีกด้วยครับโดยเฉพาะบทบาทการส่งกองทหารอาสาไปช่วยกองทัพยูเครนรบนั้นถือได้ว่าเป็นการออกไปยันข้าศึกเอาไว้นอกบ้านนะครับนอกจากที่จะช่วยประเทศยูเครนได้แล้วกองทัพของพวกเขายังเป็นการช่วยประเทศโปแลนด์ไปในทางอ้อมอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็มีเรื่องเล่าคร่าวๆจากทหารอาสาที่ประจำการอยู่ในแนวหน้าของยูเครนพวกเขาได้กล่าวว่าการสู้รบกับกองทัพรัสเซียนั้นค่อนข้างดุเดือดเป็นอย่างมากและการยึดคืนพื้นที่ต่างๆก็เป็นไปได้อย่างช้าๆนะครับไม่ได้บุ่มบามเข้าไปยึดพื้นที่คืนเป็นจำนวนมากในคราวเดียวนั่นเองเพราะว่ากองทัพของยูเครนและทหารอาสานั้นพวกเขาไม่มีทรัพยากรในการทำสงครามแบบสายฟ้าแลบซึ่งสงครามชนิดนี้นะครับมันจำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่สนามและยานเกราะเป็นจำนวนมากในการเข้าต่อตีศัตรูดังนั้นครับกองทัพยูเครนและกองทัพอาสาสมัครโปแลนด์รวมถึงชาติอื่นๆนั้นจำเป็นจะต้องต่อสู้อย่างชาญฉลาดและพยายามทำศึกโดยรักษาชีวิตทหารเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับทั้งนี้กลยุทธ์ของทหารอาสานั้นพวกเขานะครับจะต้องปฏิบัติการอย่างมีระเบียบโดยเจตนาหลักๆนั้นก็เพื่อเป็นการปั่นป่วนนะครับกองกำลังของรัสเซียและการซุ่มโจมตีการขนส่งเสบียงอาหารอาวุธของรัสเซียแทนที่จะมุ่งเป้าไปในการยึดพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วแต่พวกเขาจะทำการนะครับโจมตีแนวหลังของรัสเซียมากกว่าและด้วยเหตุนี้เองก็จะทำให้กำลังในส่วนหน้าของรัสเซียนั้นอ่อนแอลงและสภาพกำลังใจต่างๆของทหารรัสเซียนั้นก็จะต้องลดต่ำลงไปด้วยครับทั้งนี้มันก็ได้แตกต่างไปจากกองทหารของยูเครนและกองทหารอาสาของพวกเขานะครับที่มีกำลังใจในการรบที่ดีมากเพราะว่าการสู้รบต่างๆของพวกเขานั้นมันก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องมันยืนอยู่บนพื้นฐานของการปกป้องมาตุภูมินั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าทางยูเครนหรือทหารอาสาทุกๆชาตินั้นพวกเขาก็รู้ดีว่ามันมีความสำคัญมากแค่ไหนถ้าเกิดว่ายูเครนแพ้รัสเซียนั้นประเทศชาติของพวกเขานะครับที่อยู่รายล้อมรัสเซียก็อาจจะเป็นภัยต่อไปได้เช่นกันครับและถึงแม้ว่าในแนวหน้านั้นกำลังพลต่างๆของรัสเซียรวมไปถึงนะครับอาวุธหนักต่างๆของพวกเขานั้นจะมีจำนวนมากกว่ากองทหารของยูเครนและกองทหารอาสาต่างๆที่มาช่วยยูเครนรบก็ตามแต่ทว่ากองทัพของพวกเขานั้นก็ชดเชยด้วยแผนการรบที่ดีด้วยเทคโนโลยีต่างๆของอาวุธที่เหนือกว่านะครับอย่างระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ที่มีความแม่นยำกว่าระบบจรวดหลายลำกล้องของรัสเซียสิ่งเหล่านี้ล่ะครับก็จะทำให้กองทหารอาสาของยูเครนนั้นสามารถดำเนินกลยุทธ์ต่างๆในการรบให้มีความได้เปรียบกองทัพรัสเซียที่มีจำนวนมากกว่าได้ครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมกองทหารอาสาต่างๆที่มีประสบการณ์การรบสูงนั้นยกตัวอย่างนะครับเช่นการถอนกำลังทหารของทหารยูเครนในเมืองซีเวียโรโดเนตนั่นเองทั้งนี้นะครับกองทหารอาสานั้นก็ได้รับมอบนะครับให้เป็นผู้ที่อยู่ในแนวหลัง ตึงกำลังกองทหารรัสเซียเอาไว้ให้ได้นานที่สุดครับและด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับจึงทำให้กองทัพของยูเครนนั้นสามารถถอนตัวออกมาจากเมืองซีเวียโรโดเนตได้อย่างเป็นระบบในท้ายที่สุดครับและก็ทำให้พวกเขานั้น save ชีวิตทหารได้เป็นจำนวนมากและในเหตุการณ์ล่าสุดนั้นกองทหารอาสาต่างๆรวมไปถึงทหารอาสาของโปแลนด์พวกเขาก็มีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับในการรุกตอบโต้กลับในพื้นที่บริเวณเมืองเคอร์ซอนทางด้านทิศตะวันตกและในท้ายที่สุดนั้นพวกเขาก็สามารถทำการสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทหารยูเครนและสามารถขับไล่กองทหารรัสเซียให้ถอยหนีข้ามแม่น้ำเดนิโปออกไปได้เป็นผลสำเร็จครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินมองว่าโปแลนด์มีความสำคัญเป็นอย่างมากในความขัดแย้งยูเครนรัสเซียเพราะว่าถ้าเรามองไปที่สถานะการเป็นชาติสมาชิกนาโต้นั้นก็นับได้ว่าโปแลนด์นั้นเป็นทัพหน้าของนาโต้เลยทีเดียวครับนอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีกำลังพลของสหรัฐที่ประจำการในโปแลนด์ราวๆ สามพันห้าร้อย นายและมีรถถังกับยานเกราะของสหรัฐอีกเป็นจำนวนหลายร้อยคันครับส่วนทางด้านการทหารของโปแลนด์นั้นก็มีข่าวข่าวว่าพวกเขาจะเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศครับนี่ก็จะทำให้ประเทศโปแลนด์นั้นจะมีกองกำลังที่ใหญ่โตและเข้มแข็งขึ้นมากครับและถ้าจะให้แอดมินสรุปสั้นๆนะครับคุณผู้ชมกระดูกชิ้นโตอีกอย่างหนึ่งของรัสเซียนั่นก็คือกองกำลังของโปแลนด์และเหล่าทหารอาสานะครับของโปแลนด์รวมไปถึงทหารอาสาจากชาติอื่นๆด้วยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้หากว่าคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกองทัพโปแลนด์กองกำลังอาสาของพวกเขารวมไปถึงกองกำลังอาสาต่างชาติต่างๆนั้นจะเป็นกระดูกชิ้นโตสำหรับกองทัพของปูตินหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคยนะครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ